เจริญธรรมะพุทธบริษัทผู้ใคร่ในธรรมะทั้งหลาย การเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ถือเป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่ยิ่งนัก แต่การพบธรรมะนั้นหาได้หมายถึงการเข้าถึงธรรมะไม่ การเข้าถึงธรรมะนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำ ต้องลงมือปฏิบัติ ต้องลงมือประจักษ์ด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงการได้ยิน ได้ฟัง ได้เรียนรู้ มีผู้คนจำนวนมากได้ศึกษา ได้ท่องจำ ได้แสดงธรรมะอันวิจิตรพิสดาร ให้ผู้อื่นได้ยินได้ฟัง ได้เข้าใจ ได้ปิติยินดี แต่ใจของตนเองนั้นกลับยังมืดมิด ยังจมอยู่ในห้วงแห่งกองกิเลส กองทุกข์ เป็นผู้ที่เหมือนจุดเทียนให้คนอื่น แต่ปล่อยให้ตนเองอยู่ในความมืด นี่เป็นความจริงที่ปรากฏอยู่เสมอ เป็นสัจธรรมที่น่าสังเวชนัก ความรู้ในธรรมะถ้ามิได้เป็นไปเพื่อการละกิเลสแล้ว ความรู้นั้นก็เป็นเพียงเปลือก เป็นเพียงลมปาก เป็นเพียงมายาที่ฉาบทาจิตใจให้ดูเหมือนว่ารู้ แต่แท้จริงแล้วกลับยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่เห็นจริง ยังไม่เข้าถึงแก่นธรรมะที่แท้จริง จิตก็ยังคงวงเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้ การจุดเทียนให้ผู้อื่นนั้น หากปราศจากแสงสว่างในใจตนเองแล้ว แสงนั้นก็เป็นเพียงแสงที่ยืนเขามา เป็นแสงที่ฉาบฉวยภายนอก เป็นแสงที่ไม่มีพลังพอจะส่องทะลุความมืดมิด ที่เกาะกุมอยู่ในจิตใจของตนเองได้เลย จิตยังคงถูกบีบคั้นด้วยกิเลส ถูกครอบงำด้วยอวิชชา ถูกเผาผลาญด้วยไฟแห่งตัณหา ไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะ จิตก็ยังคงร้อนรุ่ม จิตก็ยังคงไม่สงบ ไม่พ้นจากบ่วงรัดทั้งปวง ธรรมะที่แท้จริงนั้น หาใช่ความรู้ที่เก็บสะสมไว้ในตำรา หาใช่ความสามารถในการกล่าวอ้างพุทธพจน์อย่างคล่องแคล่ว หาใช่การอธิบายหลักธรรมะได้อย่างวิจิตรพิสดาร แต่ธรรมะที่แท้จริงนั้นคือการประจักษ์แจ้งในสภาวะธรรมะทั้งปวง ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ด้วยใจที่ตั้งมั่น ด้วยใจที่เห็นแจ้งในไตรลักษณ์ เห็นแจ้งในอริยมรรค นี่คือธรรมะที่ปรากฏอยู่ภายในจิตใจของผู้ปฏิบัติ ผู้ที่ลงมือทำจริง ไม่ใช่เพียงผู้ที่พูด ความมืดมิดที่เกาะกลุ่มอยู่ในจิตใจนั้น เกิดจากอะไร เกิดจากอวิชชา เกิดจากความไม่รู้จริงในสภาวะธรรมะ เกิดจากความหลงยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่สาระ เกิดจากความเพลินในอารมณ์ต่างๆที่ปรุงแต่งขึ้นมา ความมืดนี้เป็นสิ่งที่ต้องส่องด้วยแสงแห่งปัญญา แสงแห่งความจริงไม่ใช่แสงแห่งลมปาก ไม่ใช่แสงแห่งความจำได้หมายรู้ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมะที่แท้จริง จึงมิใช่เพียงการนั่งฟัง มิใช่เพียงการอ่านตำรา มิใช่เพียงการสนทนาธรรมะ แต่เป็นการพิจารณาจิตของตนเองอยู่ตลอดเวลา การรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้น การละอกุศลที่ครอบงำ และการเจริญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตใจอย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนจิตใจให้สงบตั้งมั่น ให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริง นี่คือแก่นแท้ของการปฏิบัติ จิตนี้ มันมืดบอดเพราะมันหลง มันไม่เห็นตามความเป็นจริง มันจึงดิ้นรน มันจึงแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เมื่อจิตหลงเข้าไปยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้น มันก็ย่อมได้รับทุกข์ไม่ต่างอะไรกับผู้ที่เดินอยู่ในความมืด แล้วพยายามคว้าจับสิ่งต่างๆ เพื่อหาทางออก แต่กลับยิ่งสะดุดล้ม ยิ่งเจ็บปวด ผู้ที่จุดเทียนให้ผู้อื่น หากตนเองยังอยู่ในความมืด จะรู้ได้อย่างไร ว่าทางที่ส่องให้นั้นถูกต้อง จะรู้ได้อย่างไร ว่าทางนั้นจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ที่แท้จริง ผู้ที่ยังไม่เห็นความจริงด้วยตนเอง ย่อมไม่สามารถชี้ทางที่แท้จริงให้ผู้อื่นได้อย่างมั่นคง ย่อมไม่สามารถเป็นประจักษ์พยานแห่งธรรมะได้ ความสว่างไสวที่แท้จริงนั้น ต้องเกิดขึ้นจากภายใน ต้องเกิดขึ้นจากการฝึกฝนจิตใจให้หลุดพ้นจากเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง เมื่อจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว แสงแห่งธรรมะก็ย่อมส่องสว่างออกมาจากภายใน เป็นแสงที่แท้จริง เป็นแสงที่ไม่ต้องยืมใคร เป็นแสงที่สามารถส่องนำทั้งตนเองและผู้อื่น ให้พ้นจากความมืดมิดแห่งอวิชชาได้ การที่ผู้ใดได้ยินได้ฟังธรรมะแล้ว กลับไม่น้อมเข้ามาพิจารณา ไม่น้อมเข้ามาปฏิบัติ กลับปล่อยให้ธรรมะนั้นเป็นเพียงความรู้ที่ค้างอยู่ในความทรงจำ เป็นเพียงลมปากที่กล่าวอ้าง เป็นเพียงเครื่องประดับทางปัญญา สิ่งนี้เป็นโทษภัยอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตในวัฏสงสาร เป็นโทษภัยอย่างยิ่งต่อการเข้าถึงความหลุดพ้น จิตใจของคนเรานั้นหากขาดการอบรม ขาดการฝึกฝนย่อมไม่ต่างอะไรกับสัตว์ป่าที่ยังไม่ได้รับการฝึก จิตจะดิ้นรนไปตามอารมณ์ต่างๆ ไปตามแรงกระตุ้นของกิเลส จะแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก อย่างไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่ม ซึ่งล้วนนำมาซึ่งความทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจ ดังนั้นขอให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังธรรมะนี้ จงสำรวมใจ จงพิจารณาตนเอง จงหันกลับมามองดูจิตของตนเอง ว่าแท้จริงแล้ว จิตของตนเองนั้น สว่างไสวแล้วหรือไม่ หรือยังคงจมอยู่ในความมืดมิดแห่งกิเลส การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องของผู้อื่น แต่เป็นเรื่องของตนเอง เป็นเรื่องของการค้นหาความจริงภายในจิตใจของตนเอง ขอให้ทุกท่านจงหันกลับมาพิจารณาใจของตนเอง จงลงมือปฏิบัติธรรมะอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงรู้ ไม่ใช่เพียงพูด แต่ให้เห็นและเป็นไปกับธรรมะ นี่แหละคือหนทางแห่งการดับทุกข์ที่แท้จริง พึงทำ พึงเพียร พึงประจักษ์แจ้ง เจริญธรรมะพุทธบริษัท ผู้ใคร่ในธรรมะทั้งหลาย เมื่อกล่าวถึงผู้ที่จุดเทียนให้ผู้อื่น แต่ใจตนยังมืดมิดนั้น ความมืดมิดนั้นแท้จริงแล้วคืออะไร ความมืดมิดนั้นคือเพลิงแห่งกิเลส ที่ยังคงสุมอยู่ในจิตใจ ยังคงเผาผลาญให้จิตร้อนรุ่ม กระวนกระวายไม่สงบ กิเลสนี้มีหลายลักษณะ มีหลายระดับ แต่โดยรวมแล้วคือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ทำให้ใจขุ่นมัว ทำให้ใจไม่เห็นความจริง ทำให้ใจดิ้นรนและเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นโลภะความอยากได้อยากมี โทสะความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท หรือโมหะ ความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริง ผู้ที่กล่าวธรรมะได้ไพเราะ กล่าวได้ถูกต้องทุกบททุกบาท แต่ใจของตนเองนั้นยังไม่สามารถดับเพลิงกิเลสเหล่านี้ได้ ใจก็ยังคงเป็นทุกข์อยู่ ใจก็ยังคงร้อนรุ่มอยู่ ไม่ต่างอะไรกับหม้อที่ต้มน้ำอยู่บนเตาไฟ แม้จะยกน้ำไปให้ผู้อื่นดื่มกินได้ แต่ความร้อนของหม้อนั้นก็ยังคงอยู่ ยังคงเผาไหม้ไม่สงบลงได้เลย การดับเพลิงกิเลสนั้นต้องดับที่ต้นเหตุ ต้องดับที่ใจตนเอง ไม่ใช่ดับที่ลมปาก ไม่ใช่ดับที่การแสดงออกภายนอก การรู้ว่าสิ่งใดเป็นกิเลสเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การละการถอนรากถอนโคนกิเลสออกจากใจนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง การเพียรพิจารณาอย่างไม่หยุดยั้ง ผู้ที่พูดธรรมะด้วยปาก แต่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะด้วยใจนั้น ย่อมสร้างความหลงผิดให้แก่ตนเองเป็นอันดับแรก จิตจะหลงเชื่อว่าตนเองรู้ธรรมะแล้ว เข้าถึงธรรมะแล้ว เพียงเพราะสามารถกล่าวธรรมะได้ดี จิตจะทะนงตนจะสำคัญตนผิดไปจากความเป็นจริง สิ่งนี้คืออุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างยิ่งในอัตตา ทำให้เกิดมานะ ความถือตัวถือตน ความเย่อหยิ่ง จิตก็ยิ่งหนัก ยิ่งมืดมิด เพลิงกิเลสนั้นหาได้ดับลง ด้วยการสาธยายธรรมะไม่ หากไม่ได้น้อมนำธรรมะนั้นมาเผากิเลสในใจตนเอง เพลิงนั้นก็ยังคงสุมอยู่ ยังคงแผดเผา ยังคงนำมาซึ่งความเร่าร้อนอยู่เสมอ จิตก็ยังคงกระสับกระส่าย จิตก็ยังคงไม่เป็นอิสระ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของบุคคลนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะไม่รู้ธรรมะ แต่เกิดขึ้นเพราะไม่ยอมละ ไม่ยอมวาง ไม่ยอมฝึก ไม่ยอมปฏิบัติให้ถึงที่สุดแห่งการเห็นแจ้ง ไม่ยอมเผชิญหน้ากับกิเลสที่สุมอยู่ในใจตนเองอย่างจริงจัง หลายคนพูดถึงการปล่อยวาง แต่ตนเองกลับยังยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่าง หลายคนพูดถึงความเมตตา แต่ใจยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความพยาบาท หลายคนพูดถึงความไม่โลภ แต่ใจยังแสวงหาไม่รู้จักพอ นี่คือการสร้างเปลวไฟให้ผู้อื่นเห็น แต่ใจตนเองนั้นกลับยังถูกเพลิงกิเลสแผดเผาอยู่ตลอดเวลา การปฏิบัติธรรมะที่แท้จริงนั้น คือการหันกลับมามอง ดูเพลิงในใจตนเอง การรู้เท่าทันความโลภที่เกิดขึ้น การรู้เท่าทันความโกรธที่เกิดขึ้น การรู้เท่าทันความหลงที่ครอบงำ และลงมือดับมันเสียด้วยปัญญา ด้วยสัมมาสติด้วยความเพียรอย่างไม่ย่อท้อ ต้องเห็นกิเลสให้ชัด ต้องรู้โทษภัยของกิเลสให้แจ้ง แล้วจึงจะสามารถถอนกิเลสออกจากใจได้ เหมือนกับการที่จะดับไฟ ต้องเห็นว่าไฟกำลังไหม้อยู่ที่ใด และต้องหาน้ำมาดับที่จุดนั้น ไม่ใช่เพียงแค่บอกว่าไฟมันร้อน แล้วก็ยืนพูดเฉยๆ โดยไม่ลงมือทำอะไรเลย ผู้ที่จุดเทียนให้ผู้อื่น หากใจตนเองยังมืดบอดด้วยเพลิงกิเลส ย่อมไม่อาจนำผู้อื่นให้พ้นจากความมืดมิดได้จริง เพราะทางที่ชี้บอกนั้นยังขาดซึ่งพลัง ยังขาดซึ่งความจริง ที่เกิดจากการประจักษ์แจ้งด้วยตนเอง คำพูดนั้นเป็นเพียงคำพูดที่ท่องจำมา ไม่ใช่คำพูดที่ออกมาจากใจที่สะอาดบริสุทธิ์ การบำเพ็ญเพียรนั้นคือการจุดเทียนในใจตนเอง การเพ่งดูจิต ดูอารมณ์ ดูความรู้สึก ดูความคิดที่เกิดขึ้นและดับไป การเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ สิ่งนี้ต่างหากที่จะนำไปสู่ความสว่างไสวที่แท้จริง แสงแห่งธรรมนั้นต้องส่องมาจากภายใน ต้องส่องมาจากจิตที่ได้รับการขัดเกลาแล้ว จิตที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วต่างหาก ที่จะสามารถส่องแสงสว่างไปได้ไกลและมั่นคง เป็นแสงที่แท้จริง เป็นแสงที่ไม่ดับง่าย เป็นแสงที่มาจากแหล่งกำเนิดที่แท้จริง ดังนั้นขอให้ทุกท่าน จงหันกลับมามองดูใจของตนเอง จงพิจารณาเพลิงกิเลสที่สุมอยู่ในใจ จงลงมือดับมันเสียด้วยความเพียร ด้วยสัมมาสติ ด้วยปัญญาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแต่รู้ว่ากิเลสคืออะไร แต่ต้องลงมือละ ลงมือถอนมันออกจากใจให้ได้ การปฏิบัติคือหัวใจของธรรมะ การเห็นแจ้งคือแก่นแท้ของปัญญา การดับกิเลสคือความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การพูด ไม่ใช่แค่การแสดงออก แต่เป็นการลงมือทำด้วยตนเองอย่างไม่ย่อท้อ พึงพิจารณา พึงปฏิบัติ พึงดับเพลิงกิเลสในใจตนเองให้แจ้งเถิด เจริญธรรมะพุทธบริษัท ผู้ใคร่ในธรรมะทั้งหลาย เมื่อเราได้เห็นแล้วว่าผู้ที่พูดธรรมะแต่ไม่ปฏิบัติธรรมะ คือผู้ที่ใจยังมืดบอดด้วยเพลิงกิเลส แม้จะจุดเทียนให้ผู้อื่นสว่างได้เพียงชั่วครู่ ก็ไม่อาจดับความร้อนรุ่มในตนเองได้ หนทางแห่งการดับทุกข์ที่แท้จริงนั้นหาได้อยู่ภายนอกไม่ หาได้อยู่ที่การฟัง การอ่าน การท่องจำ หรือการแสดงออกไม่ หนทางนั้นอยู่ที่ใจตนนี่เอง เป็นหนทางที่ต้องลงมือเดินด้วยตนเอง ต้องลงมือฝึกฝนด้วยตนเอง อย่างไม่ลดละ ใจนี้เป็นทั้งบ่อเกิดแห่งทุกข์ และเป็นที่ตั้งแห่งความพ้นทุกข์ กิเลสทั้งหลายก็เกิดจากใจ ความหลุดพ้นก็เกิดจากใจ หากไม่ฝึกใจ ไม่พิจารณาใจ ไม่ชำระใจให้บริสุทธิ์แล้ว จะหวังความพ้นทุกข์ได้อย่างไร จะหวังแสงสว่างได้อย่างไร การปฏิบัติธรรมนั้นจึงเป็นการหันกลับมาดูที่ใจ ดูที่ต้นเหตุของความปรุงแต่ง ต้นเหตุของความยึดมั่นถือมั่น การที่ใจยังไม่สงบ ยังไม่เห็นความจริง นั่นเป็นเพราะใจยังถูกกิเลสครอบงำ ยังติดอยู่ในวังวนแห่งอารมณ์ที่ปรุงแต่งขึ้นมา จากการกระทบของอายตนะ ความเพียรที่แท้จริงนั้นจึงต้องเพียรที่ใจ ต้องเพียรในการรู้เท่าทัน อารมณ์ที่เกิดขึ้น ต้องเพียรในการละวาง ความยึดมั่นถือมั่น ต้องเพียรในการชำระล้างสิ่งสกปรกที่เกาะกลุ่มใจให้หมดจด ไม่ใช่เพียรในการสะสม ความรู้ทางธรรมมาไว้มากมาย แต่ใจยังคงร้อนรุ่ม ยังคงดิ้นรน ยังคงเป็นทุกข์ การภาวนาที่แท้จริงนั้นคือการทำให้ใจสงบตั้งมั่น ให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริง ไม่ใช่การทำเพื่อให้จิตปรุงแต่งไปต่างๆนานา ไม่ใช่การทำเพื่อให้เกิดนิมิตต่างๆ แต่เป็นการทำให้จิตรวมลงเป็นหนึ่ง เห็นความจริงของจิต เห็นความจริงของธรรมะที่ปรากฏอยู่ต่อหน้า เมื่อใดที่ใจยังไม่ได้รับการฝึกฝน ไม่ได้รับการอบรม ไม่ได้รับการชำระล้าง ใจก็ย่อมเป็นทาสของกิเลส เป็นทาสของอวิชชา ใจก็ย่อมวงเวียนอยู่ในภพชาติ ไม่สามารถหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ หนทางแห่งการดับทุกข์นั้นจึงเป็นการเดินทางเข้าสู่ภายใน เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว การเผชิญหน้ากับความจริงของจิตตนเองอย่างไม่หวาดกลัว การถอดถอนความเห็นผิด ถอดถอนความยึดมั่น ถอดถอนความปรุงแต่งที่ครอบงำจิตมานานับภพชาติ การพูดธรรมะแม้จะดี แม้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้บ้าง แต่ถ้าตนเองไม่ลงมือปฏิบัติด้วย ใจก็ย่อมไม่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง การรู้ธรรมะด้วยการจำได้หมายรู้ กับการรู้ธรรมะด้วยการประจักษ์แจ้งนั้น แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน การจำได้หมายรู้เป็นเพียงความรู้ที่ผิวเผิน เป็นเพียงเปลือก เป็นเพียงสิ่งที่สามารถนำไปแสดงให้ผู้อื่นเห็นได้ แต่ไม่สามารถนำไปดับทุกข์ให้แก่ตนเองได้เลย แต่การประจักษ์แจ้งนั้นคือการเห็นความจริงด้วยใจตนเอง เป็นการเห็นที่ทะลุปรุโปร่ง เป็นการเห็นที่ไม่ต้องสงสัย เป็นการเห็นที่ทำให้กิเลสหลุดร่วงไปจากใจ เป็นการเห็นที่นำไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ดังนั้นอย่ามัวแต่ให้แสงสว่างแก่ผู้อื่น จนลืมส่องแสงสว่างให้แก่ใจตนเอง อย่ามัวแต่พูดถึงธรรมะอันวิจิตร จนลืมลงมือปฏิบัติธรรมะให้ปรากฏในใจตนเอง การปฏิบัติธรรมะนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ต้องทำด้วยใจที่ตั้งมั่น ด้วยใจที่เห็นความสำคัญของการดับทุกข์ การพิจารณากาย พิจารณาเวทนา พิจารณาจิต พิจารณาธรรมะ ที่เกิดขึ้นและดับไปอยู่ตลอดเวลา นี่คือการปฏิบัติ นี่คือการสร้างแสงสว่างให้เกิดขึ้นในใจตนเอง เมื่อจิตเห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ เห็นความเป็นอนัตตาของสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นกาย เวทนา จิต หรือธรรมะใดๆแล้ว จิตก็จะค่อยๆคคลายความยึดมั่น ค่อยๆปล่อยวาง ค่อยๆปล่อยให้สิ่งเหล่านั้น เป็นไปตามธรรมชาติของมัน ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องยึดถือ ความสงบที่แท้จริงนั้นย่อมเกิดขึ้นเมื่อใจปราศจากความยึดมั่น ปราศจากความปรุงแต่ง ปราศจากกิเลสทั้งปวง ใจที่สงบแล้วย่อมเป็นอิสระ ย่อมเป็นแสงสว่างที่แท้จริง เป็นแสงที่สามารถส่องนำทาง ทั้งตนเองและผู้อื่นให้พ้นจากความมืดมิดได้ การพึ่งตนเอง การพึ่งธรรมะ การพึ่งใจตนเองในการปฏิบัติ คือหนทางที่แท้จริง ไม่มีใครจะสามารถปฏิบัติแทนใครได้ ไม่มีใครจะสามารถดับทุกข์แทนใครได้ ความทุกข์เป็นของตนเอง การดับทุกข์ก็ต้องดับด้วยตนเอง ขอให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังธรรมะนี้ จงหันกลับมาดูใจของตนเอง จงลงมือปฏิบัติธรรมะอย่างจริงจัง จงสร้างแสงสว่างให้เกิดขึ้นในใจตนเองเสียก่อน แล้วความมืดทั้งปวงก็จะอันตรธานไปเอง พึงทำ พึงเพียร พึงพิจารณาใจตนเองให้แจ้งเถิด อย่ามัวแต่พูด อย่ามัวแต่รู้ แต่จงลงมือเป็นธรรมะด้วยใจตนเอง เจริญธรรมะพุทธบริษัท ผู้ใคร่ในธรรมะทั้งหลาย เราได้กล่าวถึงผู้ที่จุดเทียนให้ผู้อื่น แต่ใจตนยังมืดมิด ได้พิจารณาถึงเพลิงกิเลสที่สุมอยู่ในใจ และได้เห็นแล้วว่าหนทางแห่งการดับทุกข์นั้น ต้องเริ่มที่ใจตนเอง ลงมือทำด้วยตนเอง บัดนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องกล่าวถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ ถึงจุดหมายปลายทางของหนทางอันประเสริฐ นั่นคือความจริงประจักษ์ มิใช่เพียงถ้อยคำ มิใช่เพียงความรู้ที่ได้ยินได้ฟังมา แต่เป็นการเห็นแจ้งด้วยจิตของตนเอง ความรู้ในธรรมะหากเป็นเพียงความรู้ที่ท่องจำ เป็นเพียงความรู้ที่กล่าวอ้าง เป็นเพียงความรู้ที่แลกเปลี่ยนกันด้วยถ้อยคำ ย่อมไม่สามารถนำไปสู่ความหลุดพ้นได้เลย ความรู้เช่นนั้นเป็นเพียงเปลือกนอก เป็นเพียงเงา เป็นเพียงภาพลวงตา ที่ไม่อาจดับทุกข์ให้แก่จิตใจได้อย่างแท้จริง ความจริงที่พุทธเจ้าทรงค้นพบนั้น มิใช่สิ่งที่เกิดจากการคิดคาดคะเน มิใช่สิ่งที่เกิดจากการปรุงแต่งด้วยสัญญาสังขาร แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่จริง เป็นสิ่งที่สามารถประจักษ์แจ้งได้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ด้วยใจที่ตั้งมั่น ด้วยใจที่เห็นตามความเป็นจริง การประจักษ์แจ้งในอริยสัจสี่ การเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การเห็นแจ้งในสภาวะธรรมะทั้งปวงตามความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้มิได้เกิดจากการท่องจำตำรา มิได้เกิดจากการฟังเทศน์เท่านั้น แต่เกิดจากการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง การภาวนาอย่างต่อเนื่อง การเพียรพิจารณาจิตและธรรมะที่เกิดขึ้น เมื่อจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อสัมมาสติคมชัดระลึกรู้ทุกขณะ เมื่อความเพียรไม่ย่อหย่อน สิ่งเหล่านั้นย่อมเป็นเครื่องมืออันประเสริฐที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้น ปัญญาที่ว่านี้มิใช่ปัญญาที่เกิดจากการคิดคำนวณ แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็นแจ้งด้วยใจตนเอง ปัญญาเช่นนี้ต่างหากที่จะสามารถตัดกระแสของกิเลส ตัดรากเหง้าของอวิชชา ตัดความยึดมั่นถือมั่นให้ขาดสะบั้นลงได้ เมื่อความยึดมั่นถือมั่นขาดลงแล้ว ความทุกข์ก็ย่อมดับลงด้วย นี่คือความจริงที่ประจักษ์แจ้งแก่ผู้ปฏิบัติ ผู้ที่ลงมือทำจริง ผู้ที่ไม่หลงอยู่ในถ้อยคำ ผู้ที่ไม่หลงอยู่ในเปลือกนอกของธรรมะ ผู้ที่พูดธรรมะแต่ไม่ปฏิบัติธรรมะ ก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ที่ชี้ทางไปสู่ขุมทรัพย์ แต่ตนเองไม่เคยได้เข้าถึงขุมทรัพย์นั้นเลย แม้จะบอกเส้นทางได้ละเอียดถี่ถ้วนเพียงใด แต่ก็ยังไม่ได้รับประโยชน์จากขุมทรัพย์นั้นอย่างแท้จริง พระธรรมคำสอนของพุทธเจ้านั้น เป็นเอหิปัสสิโก คือมาเพื่อเห็นมาเพื่อดู มาเพื่อประจักษ์ด้วยตนเอง ไม่ใช่มาเพื่อเชื่อ ไม่ใช่มาเพื่อท่องจำ ไม่ใช่มาเพื่อกล่าวอ้างเท่านั้น การปฏิบัติธรรมะจึงเป็นการยืนยันความจริงด้วยชีวิตของตนเอง ความหลุดพ้นนั้นมิได้อยู่ในตำรา มิได้อยู่ในการประชุม มิได้อยู่ในเสียงสาธยายธรรมะ แต่ความหลุดพ้นนั้นอยู่ที่การละวางกิเลส การถอนอวิชชาออกจากใจตนเองให้สิ้นเชิง เมื่อใจปราศจากกิเลสแล้ว ใจก็ย่อมเบาสบาย ย่อมเป็นอิสระ ย่อมพ้นจากบ่วงรัดทั้งปวง สภาวะเช่นนี้ต่างหากที่เรียกว่าพระนิพพาน ซึ่งเป็นความสุขอย่างยิ่ง เป็นความสงบที่แท้จริง พระนิพพานมิใช่สถานที่ มิใช่สิ่งที่ต้องไปแสวงหาภายนอก แต่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อจิตหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง เป็นความสงบเย็นที่ปรากฏอยู่ภายในจิตใจของผู้ที่ฝึกฝนตนเองจนถึงที่สุด ดังนั้นการพูดธรรมะ การรู้ธรรมะ จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เป็นเพียงเครื่องมือในการนำทาง แต่การประจักษ์แจ้งในธรรมะด้วยตนเองต่างหาก คือเป้าหมายสูงสุด ขอให้ทุกท่านจงอย่าพอใจเพียงแค่การได้ยินได้ฟัง จงอย่าพอใจเพียงแค่การสามารถพูดธรรมะได้ แต่จงลงมือปฏิบัติธรรมะอย่างจริงจัง จงเพียรพิจารณาจิตตนเองอย่างต่อเนื่อง จงทำลายความยึดมั่นถือมั่นให้สิ้นไป เมื่อใดที่ท่านได้ประจักษ์แจ้งในความจริงด้วยตนเองแล้ว เมื่อนั้นแหละทุกข์ทั้งปวงก็จะอันตรธานไปจากใจ ความสว่างไสวที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้น เป็นแสงที่มาจากภายใน เป็นแสงที่ไม่ดับ เป็นแสงแห่งวิมุตติ หลุดพ้นจากวัฏสงสารทั้งปวง พึงเพียร พึงปฏิบัติ เพื่อความจริงอันประจักษ์ เพื่อความหลุดพ้นที่แท้จริงด้วยตนเองเถิด